นี่ตามไปดูนะคะ <laughs> พังแม่แดงนะคะ ลากโซ่ไปไหน <laughs> พังแม่แดงลากโซ่ไปไหน <laughs> เอาไปให้เจ้าของเขานู่นเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนพังแม่แดง <laughs> โอ้ ทิ้งโซ่ลง <laughs> เหนื่อย <laughs> นี่นะคะ คุณยายแดงนะคะ ลากโซ่ไปแล้วนะคะ
เอาไปให้เขา
ไปให้เขา <laughs> อ๋อ วันไปตรวจสุขภาพช้าง พาช้างไปชั่งน้ำหนักนะคะ แม่เจี๊ยบได้กี่กิโล
3 ตันกับ 300 บ่ 330 31 มีแต่ 33 เลย
3,331 กิโล ศรีจันทร์ล่ะ
ศรีจันทร์ได้ 1 ตัน 600 เท่าไหร่วะ
1,600 กว่ากิโลนะคะ
เออ 1 กิโล
นี่โซ่ดูนะคะ โอ้ ดูลากมานะคะ ลากมาจากบ้านได้นี่ จะไปคืนเจ้าของเขา <laughs> ก็เล่นๆ กันเนาะนะคะ คุณยายจะได้ไม่เครียดนะคะ พังแม่แดง <laughs> หนักก็ดูอะ
หนักแล้วเนาะ
หนักนะคะ โซ่นี่ โอ้ ยาวอยู่นะคะ
ไปอันนั้นชั่งน้ำหนัก เอ้ย ตัวศรีจันทร์
เอามาคืนล่ำนะคะ มาคืนล่ำใหญ่เนาะ เพชรนะคะ น้องเพชร
แต่ว่ากลัวศรีจันทร์วิ่งอะ
อ๋อ กลัวศรีจันทร์วิ่งก็เลยมายืมโซ่ นี่ นี่ เพชรนะคะ นี่ล่ำนะคะ ล่ำใหญ่ นี่เอามาคืนแล้วเด้อ นี่ มาคืนแล้วนะคะ เหนื่อยเลย หอบเลย
หอบแล้วเนาะ
หอบเลย อ้าว ช่างมาทำอะไรหนุนช่างเท่านั้น หน้าตาเหมือนช่างเลยค่ะ
ช่างตอนนู้นเสาเขา
อ๋อ ล่ำ ล่ำครับ ครับเร็ว เสียง เสียงลูก โอ้ย กวัก กวัก อ่ะ กวัก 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 เกินน่า น่ารัก อ่ะ กวัก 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 นี่ ล่ำใหญ่นะคะ กวัก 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 หิวอ่ะลูก หิวเหรอคะ โอ้ ล่ำใหญ่นะคะ หิวแล้ว อ่ะ กวักเร็วลูกเร็ว กวัก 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 อ่ะ กวักครับ โอ้ เสียง นี่
ไม่เคยเอาไปสิจันมาไป
เอาโซ่มาคืนนะคะ
เอามาคืนแล้ว
มาคืนแล้วนะคะ
เจ๊กก็เจ๊กเอามาคืนมาได้
มาคืนแล้วเด้อโซ่มาคืนแล้วนะคะ
เราก็รู้แล้วว่าตอน
นี่
เจ้ากินตรงนี้
โซ่มาคืนแล้วนะนะคะ เพชรเอ้ยลำเอ้ย
ตกมัน
ไปเดินกลับนะคะ
ประตูมันโอ้โห
ฟังแม่แดงหอบเลย <laughs> ฟังแม่แดง <laughs> คุณยายแดงนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอามาส่ง
แม่สีจันทร์คนสวย เมื่อวานก็ไปตรวจสุขภาพ
ไปชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักมานะคะ แม่เจี๊ยบได้ 3,631
3,300
3,331 3,331 กิโล
ได้ 1,630อะไรไปเล่นกับเด็กน้อย
ไปหายายน้อยบ่ อ๋อ จะไปเล่นกับ พังแม่น้อยนะคะ <laughs> พังแม่แดงจะไปหาพังแม่น้อย
ไปหาเด็กน้อยก่อน
<laughs> หาแม่น้อยก่อนนะคะ
ตัดเป็นกล้วยเมาเลย ต้มเยอะๆด้วยวันนี้
เนาะ
โอ้สุดยอดเลย ไปเล่นกับเด็กน้อยก่อน
สองยายนะคะ
เดี๋ยวจะหลับจะอยากถ้านั่งดูเลยอยากนอน นอนนอนแล้วเมื่อกี้ เลยออกมา
<laughs> เดินมานี่เดินออกกำลังกายในตัวด้วยนะคะ
เดินออกมา
เดินออกกำลังกายในตัวด้วย
มันจะนอนอยู่ไหมวันนี้ อยากไปไหนอีกนอนเออ
สองยายเขาก็จะมาเล่นด้วยกันประจำ
นอนทุกวันโอ้มันให้หลับเลย
ตาเอพังแม่น้อย <laughs> นอนหลับอยู่เตียง
นอนนอนนอนนะ
<laughs> นอนหลับอยู่เตียง <laughs> นอนหลับอยู่เตียง
โอ้ เขาจะบอกแก
<laughs>
งานทำตัวตัวรับไฟตัวไหน
พังแม่แดงลากโซ่อยู่ <laughs>
ท่านเริ่มให้
พังแม่แดงลากโซ่มา
เขาเนี่ย เมื่อวาน ยืมเขาไปใส่
<laughs>
นอนลงลูกนอนลง
สีจานแล้วก็ สีจานแล้วก็
ดู น้องหมา
เอามาแทะเอามาคืนเขา
เอ้ย
หลัง
สวัสดีคุณแม่
<laughs> สวัสดีค่ะนะคะ ไม่สบายหายแล้วบอ
ไม่ได้ชั่วแล้ว
ยังชั่วแล้วนะคะ มากวนเขาอีกเหรอ <laughs> มากวนเขาอีก พวกคนดอกไปเจ้า เนี่ย ว่าโทรศัพท์บ่
น้ำมันพิเศษ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ร้อนเออ
สวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจให้สองยายด้วยนะคะ เป็นเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนเล่นกัน ทั้งวันนะคะ อยู่ด้วยกันทั้งวันนะ <coughs> ดูเขาแบ่งกันกินนะคะ น้ำมะพร้าวสดชื่น จะไปเอามอไซค์มาก่อน เดี๋ยวจะมาหาพ่อควานอยู่ด้านใน สวัสดีค่ะ อยู่ด้านใน